ในที่สุดก็ได้ขยับไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมสักทีค่ะ วันนี้ทางการไฟฟ้าได้ติดต่อเรามาแล้วนะคะ แจ้งว่าให้เราตั้งเสาไฟในสวนเดินสายไฟในบ้านได้เลย จากนั้นให้ถ่ายรูปมาแนบเอกสารเพิ่มเติม แล้วเขาจะส่งเรื่องขอขยายเขตไฟให้ฟรีค่ะ เพราะว่าตอนนี้สายไฟแรงต่ำที่อยู่ห่างจากสวนของเรา อยู่ห่างไม่เกิน 140 เมตรค่ะ สวนเราก็เลยได้ขยายเขตฟรีนะคะ วันนี้ก็เลยรีบให้พี่ช่างไฟมาติดตั้งเสาแล้วก็เดินสายไฟให้เลยค่ะ เราเลือกตั้งเสาจุดที่ใกล้กับตัวบ้านมากที่สุด จะได้ใช้เสาไม่เยอะนะคะ เสาที่เราใช้เป็นเสาสูง 8 เมตร เราใช้ทั้งหมด 3 ต้นค่ะ แล้วก็ใช้เป็นสายไฟ 3 เฟสค่ะ มีรถตั้งเสามาตั้งให้แบบนี้เลยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ในตัวบ้านพี่ช่างเขาติดตั้งกล่องควบคุมไฟให้เราแบบนี้นะคะ ภายในบ้านมีไฟทั้งหมด 5 ดวง แล้วก็ปลั๊ก 3-4 จุดค่ะ พี่ๆทำงานกันเร็วมาก งานเสร็จเรียบร้อยภายใน 2 วันเองค่ะ และเราก็ได้ถ่ายรูปให้กับการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เหลือก็รอทีมช่างจากการไฟฟ้าเข้ามาขยายเขตไฟให้เรา ที่สวนก็จะสามารถใช้ไฟได้แล้ว แล้วน้องๆคนงานก็จะสามารถเข้ามาพักที่บ้านได้สักทีค่ะ แล้วก็ติดตั้งปั๊มวางท่อน้ำปลูกทุเรียนต่อค่ะ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดหรือว่าค่าใช้จ่ายส่วนไหนคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ